สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ไวรัลนิวส์ นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นร้อนทางการเมืองไทยกันครับ คือตอนนี้สถานการณ์มันเข้มข้นมากนะครับ หลังนายกคนเดิมพ้นตำแหน่งไปเนี่ยคำถามใหญ่เลยคือรักษาการนายกหรือครม.รักษาการเนี่ย ยุบสภาได้ไหม
ใช่ค่ะ เป็นคำถามที่ถกเถียงกันเยอะมากจริง ๆ ค่ะวันนี้
วันนี้เราเลยจะลองมาแกะดูข้อมูลต่างๆ ที่มีกันครับ ทั้งจากฝั่งครม.รักษาการเอง คือคุณภูมิธรรมเวชยชัย แล้วก็มีความเห็นจากเลขากฤษฎีกา
ค่ะ คุณปกรณ์นิรประพันธ์
ครับ แล้วก็มีมุมมองนักวิชาการนักกฎหมายท่านอื่น ๆ ด้วย
ค่ะ ก็จะมีคุณวันชัยสอนสิริ แล้วก็อาจารย์ปริญญาเทวานารีมิตรกุล ซึ่งแต่ละท่านก็มองต่างกันไปเลยนะคะ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือพยายามทำความเข้าใจความซับซ้อนทั้งเรื่องกฎหมาย ทั้งเรื่องการเมืองเบื้องหลังว่า ตกลงเรื่องอำนาจยุบสภาเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ในสถานการณ์แบบนี้
ค่ะ ถ้าเริ่มจากฝั่งรัฐบาลรักษาการก่อนเลย คุณภูมิธรรมนี่คือยืนยันชัดเจนนะคะ
ครับท่านว่าไงนะครับ
ท่านบอกว่าครม.รักษาการเนี่ยยังมีอำนาจเต็มอยู่ค่ะ ทำงานได้ทุกอย่าง รวมถึงอำนาจเสนอเพื่อยุบสภาด้วย
อือหือการพูดแบบนี้ออกมานี่มันก็มีการตีความทางการเมืองเยอะเลยสิครับ
แน่นอนค่ะ ก็มองกันว่าอาจจะเหมือนส่งสัญญาณ ไปถึงพรรคอื่นๆ หรือเปล่า โดยเฉพาะฝั่งภูมิใจไทยที่ประกาศตัวจะตั้งรัฐบาล
ประมาณว่าถ้าจะเดินเกมไม่ถูกใจหรือสถานการณ์มันเอ่อไม่เป็นอย่างที่หวังเนี่ยฝ่ายรักษาการก็ยังมีไพ่ใบนี้อยู่นะคือยุบสภาก่อนเลย
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดยุบจริงก็คือล้มกระดานหมด กลับไปเลือกตั้งใหม่หมดเลย ไม่มีใครได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง รอบนี้
สังเกตว่าคุณภูมิธรรมท่าทีค่อนข้างมั่นใจมากนะครับเหมือนเคยได้ยินท่านพูดทำนองว่าถ้าจะยุบก็ยุบเลยใครข้องใจก็ไปฟ้องเอา
ค่ะ ดูมั่นใจมากว่าอำนาจยังอยู่ แล้วก็มองว่าข่าวที่ออกมาถามๆกันเนี่ยเป็นการพยายามสร้างความไม่แน่นอนเฉยๆ
แต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีเสียงแย้งออกมาทันทีเหมือนกันโดยเฉพาะจากคุณปกรณ์นิลประพันธ์เลขากฤษฎีกา
ใช่ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยน่าสนใจมาก เพราะว่าท่านก็เป็นเหมือนหัวหน้าที่ปรึกษากฎหมายรัฐบาลเลยนะคะ แม้ท่านจะย้ำว่าเป็นความเห็นส่วนตัวก็เถอะ
แล้วท่านว่ายังไงครับทำไมถึงเห็นต่าง
คุณปกรณ์มองว่า นายกรักษาการเนี่ยไม่น่าจะยุบสภาได้นะคะ
อ้าวทำไมล่ะครับ
ท่านให้เหตุผลว่าการยุบสภาเนี่ยมันเป็นอำนาจที่ค่อนข้างเฉพาะตัวของนายกตัวจริงมากกว่า มันผูกกับเรื่องความไว้วางใจจากสภา แล้วก็มีอีกประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากๆ คือเรื่องกระบวนการที่ต้องทูลเกล้าให้ทรงลงพระประมาภิไธย
ครับ
คุณปกรณ์มองว่าการที่ผู้รักษาการซึ่งไม่ได้มาจากสภาโดยตรงชุดนี้ ไปเสนอเรื่องแบบนี้อาจจะกระทบกระเทือนหลักการที่ว่าสถาบันทรงอยู่เหนือการเมือง แล้วก็เรื่องความรับผิดชอบทางการเมืองของผู้เสนอด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือเป็นประเด็นที่ซับซ้อนและเกี่ยวพันกับหลักการใหญ่ ๆ จริง ๆ แต่ก็มีอีกฝ่ายที่มองว่า เอ้ย ยังทำได้อยู่ใช่ไหมครับ อย่างคุณวันชัยสอนสิริ
ถูกต้องค่ะ คุณวันชัย ซึ่งก็เป็นนักกฎหมายเหมือนกัน มองอีกมุมเลย ท่านมองว่าจริง ๆ แล้วการยุบสภาเนี่ย มันเป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์นะ ที่จะทรงตราพรกยุบสภา
โดยคำแนะนำของนายก
ใช่ค่ะ และคำว่านายกรัฐมนตรีในที่นี้เนี่ย ในมุมคุณวันชัยก็ควรจะรวมถึงผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนหรือรักษาการนายกด้วย ตราบใดที่ยังอยู่ในตำแหน่ง
คือถ้าเสนอขึ้นไปแล้วทรงโปรดเกล้าลงมาก็ถือว่าสมบูรณ์ทำได้ตามกฎหมาย
ค่ะ คุณวันชัยมองแบบนั้น แล้วท่านก็เสริมด้วยว่าการยุบสภาเนี่ยมันก็เป็นทางออกหนึ่ง เวลาการเมืองมันตันๆ หรือเกิดวิกฤตนะ เป็นการคืนอำนาจให้ประชาชนตัดสินใจใหม่ผ่านการเลือกตั้ง
ก็ฟังดูสมเหตุสมผลในแง่หลักการประชาธิปไตยนะครับ
นอกจากเรื่องกฎหมาย คุณวันชัยก็วิเคราะห์การเมืองตอนนี้ด้วยนะคะ ท่านมองว่าเสียงหนุนคุณอนุทินที่กำลังรวบรวมอยู่เนี่ย แม้จะเยอะ แต่ดูเหมือนจะยังไม่แน่นอนเท่าไหร่ อาจจะยังหลวม
หลวมๆนี่ยังไงครับ
ๆ ก็คืออาจจะมีเงื่อนไข มีดีลซับซ้อน หรือบางส่วนอาจจะหนุนแค่เฉพาะหน้า ซึ่งถ้าตั้งรัฐบาลได้จริง ๆ อาจจะทำงานด้วยกันลำบากได้ในอนาคตนะคะ
คุณวันชัยถึงกับมองว่าการรวมเสียงแบบนี้อาจจะทำให้รัฐบาลไม่มีเสถียรภาพ แล้วก็ยังคิดว่าสุดท้ายคุณอนุทินอาจจะยังไม่ได้เป็นนายกด้วยซ้ำเพราะเพื่อไทยก็คงสู้เต็มที่เหมือนกัน
อันนั้นคือมุมคุณวันชัยนะคะ แต่ก็มีอีกท่านที่เห็นต่างชัดเจนเลย เรื่องอำนาจยุบสภา คืออาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุล
ครับ อาจารย์ปริญญาท่านว่ายังไงครับ
อาจารย์ปริญญาค่อนข้างฟันธงเลยค่ะว่า ณสถานการณ์ปัจจุบันนี้ รักษาการนายกทำไม่ได้แล้ว คือไม่สามารถยุบสภาได้แล้ว
เอ๊ะ ตรงนี้เหมือนจะเคยได้ยินอาจารย์ปริญญาเคยพูดอีกแบบหรือเปล่าครับ ตอนก่อนหน้านี้ เหมือนท่านเคยบอกว่าอาจจะยังทำได้
ใช่ค่ะ ใช่ จุดนี้สำคัญมากที่อาจารย์ปริญญาอธิบาย ท่านบอกว่าบริบทมันเปลี่ยนไปแล้ว ตอนที่ท่านเคยบอกว่าอาจจะยังทำได้เนี่ย ตอนนั้นคุณอุ๊งอิ๊ง นายกคนเดิม แค่ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่
อ๋อ คือสถานะนายกยังอยู่นะครับ แค่หยุดทำงานชั่วคราว
ถูกต้องค่ะ ตำแหน่งยังไม่ว่าง ในตอนนั้นเนี่ยรักษาการก็เหมือนทำหน้าที่แทนนายกตัวจริง ก็อาจจะยังพออนุโลมได้บ้าง
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งไปเลย
ใช่ค่ะ พอตำแหน่งนายกว่างลงอย่างเป็นทางการ อาจารย์ปริญญามองว่าอำนาจมันกลับไปที่สภาแล้วค่ะ โดยเฉพาะสภาผู้แทนที่จะต้องเลือกนายกคนใหม่ ดังนั้นรักษาการนายกเนี่ยจะไปใช้อำนาจยุบสภาเพื่อตัดตอนกระบวนการของสภาไม่ได้แล้ว เพราะอำนาจยุบสภาเนี่ยมันเป็นเครื่องมือของนายกตัวจริงที่สภาเลือกมา เอาไว้ใช้ต่อรองกับสภา
เข้าใจหลักการเลยครับ คืออำนาจยุบสภามันไม่ได้อยู่ลอยๆ มันผูกกับนายกที่มาจากสภาเพื่อใช้คานอำนาจกัน เช่น สภาไม่ผ่านกฎหมายสำคัญ นายกก็อาจจะยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนตัดสิน
ค่ะ พอไม่มีนายกตัวจริงแล้ว อำนาจก็ต้องกลับไปที่สภา เพื่อเริ่มกระบวนการเลือกคนใหม่ ไม่ใช่ให้รักษาการมาใช้อำนาจนี้แทน
สรุปสั้นๆ คือ อาจารย์ปริญญามองว่า เส้นตายของการใช้อำนาจยุบสภา ถ้าจะใช้มันคือก่อนวันที่ศาลจะวินิจฉัยให้นายกพ้นตำแหน่ง พอพ้นตำแหน่งปุ๊บอำนาจยุบสภาก็หมดไปพร้อมกัน
ใช่ค่ะ ครมรักษาการก็ทำหน้าที่บริหารทั่วไปไป แต่ไม่มีอำนาจตัดสินใจทางการเมืองใหญ่ ๆ อย่างการยุบสภาอีกแล้ว
โหฟังดูเป็นสองมุมที่ต่างกันสุดขั้วจริง ๆ ครับในทางกฎหมาย ทีนี้เอ่อถ้ามองย้อนไปนิดหนึ่งไอ้เรื่องยุบสภาเนี่ยมันเคยมีพูดถึงมาก่อนหน้านี้ไหมครับ ก่อนที่สถานการณ์จะมาถึงจุดนี้
มีค่ะ มีการพูดถึงอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะจากที่คุณทักษิณชินวัตรเคยให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนที่ศาลจะมีคำวินิจฉัยคดีคุณอุ๊งอิ๊งนะคะ ตอนนั้นก็มีการวิเคราะห์ทางออกไว้หลายทาง
มีทางไหนบ้างครับตอนนั้น
ก็มี สาม ทางค่ะ ถ้าจำไม่ผิดคือ หนึ่ง ถ้าคุณนุ้งอิงรอดคดีก็กลับมาทำงานปกติ สอง ถ้ารอดไม่ได้ก็อาจจะเสนอชื่อคุณชัยเกษมนิติสิริให้สภาโหวตแทน สาม ทางเลือกสุดท้ายก็คือยุบสภา
อ๋อ แสดงว่าเรื่องยุบสภาเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งคิดกันตอนนี้นะครับ แต่เป็นหนึ่งในฉากทัศน์ หรือทางเลือกที่เพื่อไทยเคยคิดไว้แล้วเหมือนกัน ถ้าสถานการณ์ไม่เป็นใจ
ใช่ค่ะ มันก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่ฝ่ายการเมืองคงคิดคิดกันไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ
เอาล่ะครับ ฟังมาถึงตรงนี้เราเห็นภาพสองขั้วความคิดที่ต่างกันมากๆแล้ว อยากให้ช่วยสรุปแก่นของความขัดแย้งนี้อีกทีครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่ และทำไมมันถึงสำคัญมากตอนนี้
ค่ะ ถ้าสรุปแก่นจริง ๆ นะคะ มันคือการปะทะกันของสองแนวคิดหลักทางกฎหมาย แนวคิดแรกคือมองว่าอำนาจครมรักษาการเนี่ย มันยังค่อนข้างต่อเนื่องสมบูรณ์อยู่ ทำงานบริหารได้รวมถึงเสนอให้ยุบสภาได้ด้วย โดยอาศัยกลไกตามรัฐธรรมนูญกับพระราชอำนาจ อันนี้คือมุมคุณภูมิธรรมคุณวันชัย ที่เน้นความต่อเนื่องของการบริหาร ส่วนแนวคิดที่ สอง คือ พอนายกตัวจริงไม่อยู่แล้ว ตำแหน่งว่างลง อำนาจที่มันเป็นการเมืองมาก ๆ และใช้คานกับสภาอย่างการยุบสภาเนี่ย มันควรจะสิ้นสุดไปด้วย อำนาจต้องกลับไปที่สภา ให้เริ่มกระบวนการเลือกคนใหม่ รัฐบาลรักษาการก็ประคองงานบริหารไป อันนี้คือมุมส่วนตัวของเลขากฤษฎีกากับอาจารย์ปริญญา ที่เน้นหลักการพื้นฐานของระบบรัฐสภา
แล้วทำไมไอ้ข้อถกเถียงทางกฎหมายที่ดูซับซ้อนนี่ มันถึงเดิมพันสูงมากณวินาทีนี้ครับ
สูงมากจริง ๆ ค่ะ เพราะคำตอบมันกำหนดทิศทางการเมืองไทยเลย ถ้าตีความว่ายุบได้แล้วยุบจริงนะ ก็คือเลือกตั้งใหม่ทันที การเจรจาตั้งรัฐบาลตอนนี้ไม่ว่าขั้วไหนคือจบ ล้มกระดานหมด
แต่ถ้าตีความว่ายุบไม่ได้ หรือมีอำนาจแต่ไม่ใช้
กระบวนการในสภาก็เดินหน้าต่อไปค่ะ หาทางโหวตนายกคนใหม่ ซึ่งก็อาจจะเป็นรัฐบาลขั้วเดิม ปรับรูปแบบ หรือขั้วใหม่ที่รวมเสียงได้สำเร็จ
แล้วที่ทำให้มันยิ่ง เอ่อซับซ้อนไปอีก ก็คือเราไม่มีกรณีตัวอย่างหรือบรรทัดฐานชัดๆ ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยสำหรับสถานการณ์แบบนี้เป๊ะๆเลยใช่ไหมครับ
อันนี้ประเด็นสำคัญเลยค่ะ พอไม่มีแบบอย่างที่ชัดเจน การตีความกฎหมายมันก็ต้องอาศัยการให้น้ำหนักหลักการต่างๆ ที่อาจจะดูขัดกัน หรือตีความถ้อยคำที่มันเปิดช่องได้หลายมุม
ครับ มันก็เลยทำให้ทั้งสองฝั่งมีเหตุผลทางกฎหมายมาสนับสนุนมุมมองตัวเองได้นะครับ เป็นธรรมชาติของเรื่องที่ซับซ้อนและไม่เคยเกิดมาก่อน
การเข้าใจข้อถกเถียงพวกนี้ถึงจะดูเป็นเรื่องกฎหมายจ๋าๆนะครับ แต่มันก็ช่วยให้เราเห็นภาพใหญ่ขึ้นนะ เห็นไดนามิกอำนาจ การตีความ การเมืองความเป็นไปได้ต่างๆ ของไทยในช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญนี้
ใช่เลยค่ะ มันคือภาพสะท้อนการต่อสู้ทางความคิดและยุทธศาสตร์ที่กำลังเกิดขึ้นจริงตอนนี้ เอาละครับ มาถึงช่วงท้ายกันแล้วนะครับ เราก็ได้เห็น สอง มุมมองหลัก ๆ ที่ต่างกันชัดเจนเรื่องอำนาจยุบสภาของรักษาการนายก ฝ่ายหนึ่งว่ายังทำได้ อีกฝ่ายว่าได้แล้ว
สิ่งที่ต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลย ก็คือความเคลื่อนไหวทางการเมือง โดยเฉพาะการประชุมรัฐสภา ที่คาดว่าจะมีช่วงวันที่ สามถึงห้า กันยายนนี้นะคะ
ครับ ช่วงนั้นน่าจะสำคัญ
ค่ะ ต้องดูว่าจะมีการพยายามเสนอชื่อโหวตนายกกันไหม หรือสถานการณ์จะยังยืดเยื้อต่อไป การประชุมช่วงนั้นน่าจะทำให้เห็นทิศทาง หรือสัญญาณอะไรบางอย่างที่ชัดเจนขึ้นค่ะ
ครับ ก่อนจะลากันไปผมขอทิ้งท้ายคำถามชวนคิดนิดหนึ่งครับ นอกเหนือจากเรื่องเทคนิคกฎหมายแล้วเนี่ย การที่เรายังมีความเห็นต่างกันมาก ๆ ในประเด็นพื้นฐานสำคัญอย่างอำนาจยุบสภาในสถานการณ์แบบนี้ มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับระบบการเมือง ระบบรัฐธรรมนูญไทยโดยรวมบ้างครับ
อืม
มันคือความเปราะบาง ความไม่ลงตัวของกลไก หรือแค่ช่องว่างที่รอการตีความให้ชัดเจน ก็น่าคิดนะครับ
น่าคิดมาก ๆ ค่ะ ฝากไว้ให้ไปขบคิดกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ